มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทิดไพรวัลย์ตอบกลับคนดราม่าก้มกราบควีนอลิซาเบธค่ะ เรียกได้ว่าจะทำอะไรก็มักจะกลายเป็นดราม่าขึ้นมาตลอดเลยจริงๆนะคะ สำหรับทิดไพรวัลย์ วรรณบุตร ที่หลังจากสึกออกมาได้ไม่นานก็เจอดราม่าเข้ามาไม่ขาดสาย ล่าสุดค่ะทิดไพรวัลย์ได้โพสต์ภาพขณะที่กำลังก้มกราบ รูปปั้นสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2แห่งสหราชอาณาจักร ก็ไม่พ้นโดนดราม่านะคะ มีหลายคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากเลยค่ะ ถึงการแสดงออกที่ไม่เหมาะสม โดยได้มีคนนำภาพดังกล่าวไปเผยแพร่พร้อมกับร่ายข้อความยาวเหยียดนะคะ ตักเตือนถึงทิดไพรวัลย์ ซึ่งแน่นอนว่าทิดไพรวัลย์ได้ออกมาตอบกลับชาวเน็ตรายนี้ทันทีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ